สวัสดีจ้ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่เซาแหวนเพชรอีกแล้ววันนี้มากินทุเรียนสดๆอยู่สวนทางหลังนี่ก็สิเป็น
มีเจ้าของสวนเลย
กองทุเรียนเจ้าของสวน มาหอดก็กินเลยได้เลยพี่น้อง อุ๊ยหอม เม็ดใหญ่ๆอุ้มโอมอย่างนี้เลยจ้าบางมาก
ทำคลิปหน้าปกเลยค่ะ พรีเซนเตอร์ค่ะทุเรียนเหรอคะ
ถ้าแบบนี้ได้เนื้อเยอะบ่ผิดหวัง ยังไม่ถึงเม็ดเลย เอาสิคะเอาเม็ดไหนก็เอา
เอาเลยนี่ค่ะ ดู เม็ดบาง
นี่คือแก่จัดได้เนี่ยเม็ดแบบน้ำตาลเข้ม
อันนี้ลูกนี้มันร่วงเลยเนาะ ร่วงจากต้น
หวาน ฟิน
อืม
กำลังกิน ดูนิ้วโป้งเลยแกะเอง
เหงื่อเต็มเลย
คือเราจะกินกับบ่มีลูกสุก
เมื่อเช้าตื่นมาข้างห้องจัดแต่เช้าเลย
เปิดประตูออกมาตึ๊บเลย เม็ดแค่นี้เอง อยู่กลางสวนพี่น้องท่ามกลาง เดี๋ยวเขาก็จะเดินทางกลับแล้ว โอ้ดูเม็ดนี้ ดูเนื้อนะจะดูให้ไม่ได้ดูโอ้ยอยากได้ไอติมมาใส่ได้เนาะ
ข้าวเหนียว
ไอติม
ไอติมเหรอ
ยั่วยั่ว
เนื้อเขาเยอะเนาะ
อันว่างอยู่ข้างนอกไม่อยากกินเลย
อันนี้สวย มีคนบอกว่าเอามาขายแน่บอกเขาไป
มี FC หลายคนบอกว่าเอามาขายแน่ มันบ่ได้เด้พี่น้อง พระเจ้าเหมามาแล้ว เอามาเหมาตัดเลย มีเจ้าของมาแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า
พอเรามารู้อย่างนี้แบบเข้าใจแล้วว่าทำไมทุเรียนถึงแพงอ่ะเล่า
โอ้ เหตุผลที่ทุเรียนแพง ปีนี้แล้งน้ำก็ซื้อ คนก็ต้องจ้างตัดขนเองเลี้ยงเขา ใส่ปุ๋ยอีก หักแล้วบ่เหลือหลายเท่าแล้วพี่น้อง วันนี้อากาศครึ้มอยู่แต่ฮ้อน อันนี้ที่เห็นไหลอยู่นี่ว่ามันเหงื่อได้เนี่ย ยางตาย อิหยัง
เมื่อวานกินทุเรียนเยอะนอนไม่หลับเลย
นอนบ่หลับก็โทษลูกเฮาดู กินทุเรียนหลายก็บ่ว่า ออกฮ้อนออกฮ้อน มื้อนี้ก็จัดไปแล้วลูกนี้ก็ประมาณ 2-3 โลแหละ ผู้สวยลูก
เนาะ
รสจากต้นฉ่ำๆหวานๆเลยพี่น้อง
ใครไม่กินทุเรียนนี่คือบอกเลยพลาด คุณพลาดของอร่อยแล้ว
บางคนเขาบ่กินเขาสิบอกว่ายอมพลาด มันก็น่าจะเป็นอีกสวนหนึ่ง
ที่เธอจะจอดรถนะ
เอาไปพูดว่าไง
เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำอาชีพอะไรคะ
วันนี้จะพาไปทำอาชีพเด็กสวนทุเรียน 1 วัน
ตั้งแต่เก็บยังขนส่ง
นางวันนั้นเขาไปดู
ควันหรืออะไร
ไปจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน กลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า แซ่บ